เอาละครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ part ที่หกของ ดี แอล ซี Jack the Ripper และ part นี้ดูเหมือนว่าเราจะได้เล่นเป็นแจ็คนะครับแต่ว่าดูนกตัวนี้ดิทำไมเขา ลอยอยู่กลางอากาศสุดยอดจริงๆเป็น bug ที่เห็นกันจะๆเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าภารกิจได้ทำอะไร แต่ดูเหมือนว่าสถานที่เกิดเหตุจะเป็นสถานที่เดียวกับใน part ที่แล้วนั่นก็คือคุกซากเรือโบราณนั่นเองนะฮะ โอ้โหไม่ต้องสืบอ้าวให้ฆ่าพวกพยานเนี่ยฆ่าให้หมดด้วย โอเคเข้าใจแล้วตอนนี้เข้ามาเก็บกวาดงานนั่นเอง ได้เวลา เสียบโชว์ โอเค จัดผมว่า part นี้น่าจะสะใจใครหลายคนโดยเฉพาะน้องๆแฟน Jack the Ripper มันซวกแล้วซวกแล้วสืบซาบสืบซาบ ปาดคอ มีสะบัดเลือดออกจากแขนด้วย อย่าดิ้น เข้ามา ฆ่าพยานทุกคนนะครับฆ่าให้หมดด้วย Kill them all Kill them all ตายจัดไป นี่มันสุดยอดในสวมบทฆาตกรโหดมา ผมเชื่อว่าหลายคนนี่ มีคำถามคาใจมากเอ๊ะทำไม ดี แอล ซี ภาคนี้เราเล่นเป็น Jack the Ripper ไม่ได้ให้โผล่มาเล่นแค่ part แรกแล้วก็หายไปนะครับนี่แหละคือคำตอบฮะ ได้เล่นแบบเต็มๆจะๆความตายมาเยือนจะจัดนี่ผมจะไม่แบบเล่นเป็น assassin เลยนะคือผมจะเดินหน้าฆ่าแหลกอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอเค มาเลยครับ ฆ่าพยานให้หมด ขู่เข้าไปสวยและจับมันสักคนดิเอากำไม่ได้ฮึดซึบงั้นก็เล่นแบบ assassin แทนแล้วกันฮะโอ้ยกำกำ ปุ๊บเข้าไปเยี่ยม สวยมาดิ มาอีกไหมควบเข้าไปรอเคาน์เตอร์อยู่เอากำมันไอ้นี่ไม่ได้เหรอฆ่าแบบหลายคนอะซึบ โอเค เออ ไม่ได้นะครับไม่ไม่สามารถจะจะ multi-kill ได้เหมือนจะฆ่าได้แค่คนเดียวไม่เป็นไร มาอีกไหม ฮึดซึบเข้าไปขู่ก่อน มันเป็น skill เฉพาะแจ็คนะครับที่สามารถจะอัดลมหายใจเข้าใส่ศัตรูได้ แกพวกพยานใช่ไหม ตายให้หมด นี่เราต้องเล่นแบบสมบทบาทนิดนึง ข้า จะต้องไม่มีใครได้เห็น นี่แหละเสียบเสียบก็จี้เข้าไปโอ้โหสีโครงหยีก็ยี่ตาโอ้ยเสียบเข้าปอดแทงเข้าคอหอยทุบทุบทุบ เรียบร้อยตาย มือเปื้อนเลือดเลยแก เสียบเข้าไปโอเคเสียบอย่างนี้ถือว่าปราณีแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า ภารกิจนี้เขาแบบว่าไม่รู้ดิในคำที่มันหลอนมาในหัวแจ็คมันบอกว่าฆ่าพยานที่หมดอย่าให้มีใครเหลือฉันควรจะฆ่าหมดทุกคนเลย มา แก แกจะเป็นพยานที่จะซักโทษฉันใช่ไหม เข้ามาเลยอยู่พวกกระจัว เอานี่ไปกินเอาสไปเสียบ จึก ถีบเข้าไป ของอีวี่ปักแขนนะครับแต่ของแจ็คนี่ เสียบเข้าแบบที่ท้องให้เลือดไหล และเจ้าพยาน อือหืออือหือ ยังไงยังไง โอ้โหแทงกระหน่ำ summer sale ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า Steam ลดราคาเกมเนี่ยโอ้โหกระหน่ำ summer sale มากไอ้ครับเรียบร้อย สะบัดมีดนิดนึง เอ๊ะเหมือนจะมีเหยื่อเหลืออยู่คนหนึ่งทางนู้น อ๋อไม่มันเป็นแค่ไอ้จุดนี้ใช่ไหม จุดบักบักนะฮะโอเค ตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดโอ้โหเป็นภารกิจที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับตอนนี้ใช้กล้ามเนื้อในการดำเนินงานอย่างเดียว ไม่ต้องใช้สมองเลย มา มาดิเสียบเข้าไปสไปที ยังอีกยังไม่ยังไม่กลัวอีกนะฮะยังอยู่ยังอยู่เอากามเฮ้ยผิดผิดเป้า เอ้ยจัดคนนี้ก่อนเยี่ยมมา อะไรเล่าแก นี่แหละรู้จักหรือเปล่าว่าไผ่เป็นไผ่โอ้นี่ไง multi-kill มาแล้วครับสองศพโอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอดไม่มีคำไหนมาพูดอีกแล้ว นี่มันคำเดียวที่ต้องกล่าวได้นะตอนนี้คือคำว่าสุดยอดเอากำเสียบแรงไปหน่อย เอ้ย เอ้ยของมันเพลินไปนิดนึงเยี่ยม สังหารพยาน โอเคดูเหมือนว่าต้องไปทางซ้ายก่อน มาครับ ตอนนี้จะมีพยานที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งดูเหมือนว่าตำรวจกำลังจะสอบปากคำใช่ไหมนี่เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศมั่งมาฆ่าจากด้านบน หลังจากที่เราฆ่าจากด้านล่างไปพอสมควรแล้ว มา ไอ้พวกกระโจนทั้งหลาย เดินไม่ถึงอีกกรรมไม่เป็นไร มาทางนี้ ปึ๊บเข้าไป เอาละ คนนี้แหละเป้าหมาย โชว์เสียบกำ เอากำเฮ้ย ฮึบฮึบ นี่เนี่ยเอาสไปเสียบก่อนเยี่ยม กรีดร้องเข้าไป
All the villains work is
เฮ้ย เยี่ย
but not you.
เยี่ย เยี่ยมา พวกโอ้ยมันลงมือรุนแรงมาหน่อย เยี่ยม ตายซะ กำเฮ้ยทำไมฆ่าไม่ได้นี่แหละเสียบได้แล้วสวยงามมาดิมา โอ้โหโอ้โหมีจะยิงมีจะยิงเอ๊ะดูเหมือนเขาจะเห็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้ มาแก เอื้อ เอ็กซ์ คิว นี่แหละ โหดสุดๆมา ได้เวลาฆ่าพยานแล้วครับ แกจะเป็นพยานเหรอแกจะเป็นพยานเหรอนี่นะเสียบเสียบเสียบ มานี่ต่อเลยนี่นะบีบเข้าไป หรือแทงเข่าสุดยอดนี่ผมเล่นตามบทบาทนะครับไม่ได้แต่ว่า ตัวจริงจะไม่ได้จะซาดิสเลยขนาดนี้นะเล่นตามบทบาทฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะเสียบนี่แหละตามบทบาทสุดๆสมอารมณ์สุดๆนี่ผู้กำกับจัดเต็มจ้างมาห้าร้อยเล่นได้ห้าพัน เยี่ยมร้อยครับเยี่ยม ดูเหมือนว่าให้ไปทำลายอะไรทุกอย่างข้างบนเดินไปเลย ใครมันจะกล้าหือไหมแถวนี้ ผมว่าเล่น part นี้จบนี่คอต้องแห้งแน่นอนเลยครับพี่น้อง <laughs> อันเจ็บคอไปตั้งสามวัน สุดยอดเดินต่อขึ้นไปข้างบน เป็นไงฮะสะใจวัยรุ่นเลย ดี แอล ซี Jack the Ripper ได้เล่นเป็น Jack the Ripper แล้วตอนนี้โอเคเลย มาครับมาทำลายหลักฐานฟืบ
I'd almost forgotten these.
ฉันเกือบจะลืมเจ้าพวก นี้แล้ว
There will be time for more games of Sword Jack once I've dealt with this fry.
คงมี เวลาสำหรับเล่นเกมแจ็ คผู้จองหอง มากขึ้นมาฉันได้จัดการกับมิสฟราย เผาเลย part ที่แล้วเล่นอีวีมา ช่วยเหลือตัวประกัน part นี้ได้เล่นเป็น Jack the Ripper ไม่ได้ช่วยตัวประกันนะครับตามมาเก็บงาน <laughs> ตามมาเก็บรายละเอียดของงานทั้งหมด สุดยอดมาต่อกันเลย เดินมาแบบไม่ได้กลัวใครเลยคือเข้ามาเลยนะพร้อมจะบวกกันเสมอ โอเค ตำรวจยังรออยู่ด้านบนอีกเพียบยังมีเหยื่อให้เราได้เล่นอีกเยอะ เข้ามา เจ้าพวกตำรวจ และเอานี่ไปไปเสียบ นี่นะดูนี่ยี่ขยี้บี้แทงเข้ามาดิทีนี้ก็มาเลยจะหมู่จะกี่คนก็มาจะหมู่จะจ่าก็มาโอเคอุ้ยไม่รู้กดอะไรก่อนดีฮึดซึบ สวยสไปเสียบอีกทีนี่นะดูดูดู กลัวไหมกลัวไหม ถึงจะกลัวแต่ฉันก็ไม่ปราณี นี่แหละให้รู้กันว่าแจ็คเดอะริปเปอร์สังหารเหยื่อรายที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมันจะเป็นยังไง คือในตามคดีนี่แจ็คสังหารแค่ห้าคนแต่ในเกม Assassin's Creed โอ้โหขนาดม้ายังกลัวที่ดูเลยม้ายังสั่น <laughs> แต่ในแต่ใน Jack the Ripper เวอร์ชันนี้เราฆ่าเพียบนะครับเราจะฆ่าสักร้อยคนนะฮะสามสี่ร้อยคนก็ว่าไปเข้ามาอีก แก ให้รู้สมั่งเตียด นี่ ผมนี่เรียกว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นหนึ่งใน assassin อ้าวกามเฮ้ยเมื่อกี้มันจะฆ่าแบบ multi-kill ซะหน่อยกามเลยเป้าหลุด นี่วิชานี้ พ่อเจสอนมาพ่อเจนี่คือเจคอบหรือเปล่า โอเคต่อกันเลย เดินมา แก
How would you like me to serve your kidney?
เอื้อฮ่าฮ่า จัดไป
Sir,
เสีย บ
would you rather I sent your ear or your innards to your wife, sir?
โอ้ เดี๋ยวสักครู่เสียบก่อนเยี่ยมมานี่แก ตาย คนต่อไป เสียบ เยี่ยมตาย พยานอะไรอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆแกก็จะหนีได้เลยมันจะวิ่งไปทางนู้นนะฮะวิ่งหนีไปทางนู้น มา เจ้าพยาน คิดว่าจะรอดเหรอ แล้วดูตำรวจอยู่ตรงนี้พอดี มาหลบหลังตำรวจคิดว่าจะรอดเหรอฮะมันดีเลย ขอเสียบหน่อย บี้แทงบี้แทงนี่แหละนี่แหละนี่แหละ ขยี้ขยี้ขยี้เอามีด แทงเข่าเสียบต่อเสียบต่อเสียบอีก ทุบทุบเสียบเสียบ ต่อตำรวจยังไม่กล้าเข้าคิดดูได้แต่ดูอย่างเดียว เป็นไง วิ่งไปไหน <laughs> ฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือ ขอไปดูทางนู้นก่อนเหมือนจะมีข้างบนอีก นิดนึงนะครับ ข้างบนก็ทำอะไรอยู่ไม่รู้แต่ขอไปดูทางนู้นแป๊บนึง อ้าวเจอตำรวจอีกสองคน สวัสดีพวก นี่ถือว่าปราณีแล้วนะเฟ้ย ขอมาจัดตัวใกล้ๆนี่ก่อนแล้วกันมาไหนๆก็ไหนๆแล้วสิบกว่าเมตร ลุยกันเลยครับ เหมือนจะมีตำรวจอยู่ทางนู้นคนหนึ่ง แกอยู่ด้านบนใช่ไหมอยู่คนเดียวด้วยเหมือนจะซ้อมแค่บางคนอยู่หรือเปล่า มา ทำลายหลักฐานฆ่าพยานให้หมด Kill them all ภารกิจไม่ยากไม่ง่าย อ้าวนำทางอย่างนี้ก็ขอบคุณดีครับมาดิ ฉันจะให้รางวัลแก แกเจ้าตำรวจผู้ขี้ขลาดเอาไปไหนแล้วเนี่ยวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วกำตามนี่ครับตาม ไปไหนแล้วเจ้าตำรวจ อ้าว เขาซ้อมไอ้นี่นี่ ซ้อมไอ้ ลูกน้องแจ็คใน part ที่แล้วอ่ะที่โดนอีวี่ฆ่าแก
There's my favourite hangman.
ตาย นี่คือมือแขวนคอคนโปรดของฉัน
Worse for wear.
นี่สภาพดูแย่มากผู้คุมเบลลี่เวิร์ดผู้น่าสงสาร แกทำลายเบลลี่เวิร์ดของฉันเหรอ
You should have let the weather hang.
นี่แหละแกตายซะแกสมควรตาย เฮีย ดูบิลลี่เวิร์ดเฮ้ยมันเยอะมันเยอะเอาดิครู กลัวแล้วกลัวแล้วโอ้โหทีเดียวก็กลัวนะครับเยี่ยม ไม่ต้องพิธีรีตองมาก ไม่ปล่อยให้รอดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้น มาขอข้าวหมูหน่อย ท่าสองล็อกคู่เลยดิกำแล้วครับเอากำ เอ้ยเสียบอูเลือดอย่าน้อยยังวิ่งได้อีกสุดยอด ดักข้างหน้าก่อนตาย โอ้เมื่อกี้ก็จะโชว์ค่าคู่ซะหน่อย หมดแล้ว ลี่เหลือรอดคนหนึ่ง แก จะรอดทำไมจะไปเป็นพยานเหรอ ไม่นะไม่ให้รอดหรอกจะบอกให้ พี่นี่โหดสุดๆเดี๋ยวนะแล้วทางลงทางไหนเมื่อกี้ เหมือนจะอยู่ทางนี้ใช่ไหม โอเคครับดูลูกน้องเราบิลลิงเวิร์ดตายไปแล้ว พี่จะสะดุดีแกแกแล้วกันบิลลิงเวิร์ดเอานี่ไป ของฝากนักกอล์ฟ โอเคครับไปได้เวลาเดินทางไปจุดต่อไป สุดยอดจริงๆเล่นแจ็คนี่มันมันสะใจจริง มีน้องบางคนคอมเมนต์ในแฟนเพจอะผมจำได้บอกว่าจริงๆแล้วให้แจ็คเดอะริปเปอร์นี่เป็นเนื้อเรื่องหลักเลยก็ได้นะถ้าจะมันขนาดนี้นะฮะ <laughs> โอ้สุดยอด สะใจอะไรขนาดนี้นี่มันสาย hardcore ชัดเลย โอเคครับได้เวลาเดินไปยังจุด quest ต่อไปนี่ผมจะไม่วิ่งเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูไม่เท่ครับไม่เข้ากับความเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ เดินดื่มด่ำกับบรรยากาศไปนะฮะ นี่ทำลายหลักฐานอย่าให้ใครเหลือรอดอย่าให้ใครได้รู้ Kill them all นั่นเองจริงๆก็ผมว่าในภารกิจนี้เขาน่าจะให้ฆ่าแต่ไอตัวที่มันเป็นแดงๆขึ้นบนหัวนะครับแต่ว่าผม <laughs> แต่ว่าผมจัดให้สำหรับแฟนๆแจ็คเดอะริปเปอร์ฆ่าหมด นี่ไงไอคนที่เมื่อกี้มันเป็น bug มันลุกขึ้นมานั่งแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้มันเรียกนะมันเป็น bug ไงมันลงไปตาย และมา แก จะจัดให้อย่างดีนี่แหละของฝากนักกอล์ฟแกเป็นคนสุดท้ายที่เหลือในป้อมปราการแห่งนี้ และแกจะไม่มีโอกาสได้รอดไปบอกลูกเมียแก แกมีโอกาสจะได้ไปเฟซหาใครทั้งนั้น ขยี้ขยี้กระซวกกระซวกกระซวกกระไส้กระไส้กระซวกไปปาดปาดปึ๊บ นี่แหละเฮ้ยสะบัดเลือดตามสไตล์แจ็คเดอะริปเปอร์ สุดยอด จำไว้ อย่าเล่นเฟซ <laughs> โอเคดูเหมือนเราต้องไปสำรวจหน้าบ้านแห่งนี้ มีทางเข้าอื่นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูประตูหน้าแป๊บนึงนะฮะ นี่ผมจัดหมดจริงๆนะเนี่ย ฆ่าหมดตรงนี้เลยเนี่ย กำแล้วฮะต้องปีนขึ้นไปแล้วปุ๊บโอเคไม่เป็นไร โอ้ สรุปก็ต้องมาเข้าที่หน้าต่างตรงนี้นะหน้าต่างใกล้ๆนี่ ฟึบ โอเค ปึ๊บเข้าไป เย้ ที่นี่คือที่ไหน นี่มันคืออะไร เหมือนจะเป็น กระเป๋าหรือเปล่าหรือชุด
The warder had orders to burn all their personal effects.
นี่เป็นชุดนะ ครับ พวกผู้คุมได้ รับคำสั่งให้เผาทุก สิ่งที่จะส่งผล
The police must not find this evidence.
ต่อพวกมันพวกตำรวจต้องไม่เจอหลักฐานพวก นี้
No one must find my guest's personal effects.
ต้องไม่มี ใครเจอสิ่งที่ส่งผลต่อฉัน อ๋อเข้าใจละมันเหมือนกับเป็นชุดตำรวจที่พวกลูกน้องแจ็คใช้ในการไปจับตัวคนอื่นหรือเปล่า อืมน่าจะใช่นะครับเนี่ยมันเป็นชุดตำรวจอะ มียศด้วยห้าบั้งสามบั้งไม่ใช่ห้าบั้งโอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อย ให้เดินไปยังจุดภารกิจครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะเงียบสงบ เงียบสงัด <laughs> ไม่มีเสียงอะไรเลย มีแต่เสียงแห่งความตายกลิ่นอายแห่งเลือด สุดยอดจริงๆเป็นโบนัสหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะใช่หนึ่งในภารกิจหลักนะครับน่าจะเป็นโบนัส
It won't be long before my masterpiece will bring her running
อีกไม่นานผลงานชิ้น เอกของฉันจะทำให้เธอวิ่งวุ่นจนมาหาฉัน
right into my arms. I look forward to the family reunion.
ฉันหวังว่าครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้ากันสักที โอเค ดูเหมือนว่าจะตัดฉากมาเป็นอีวี่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปทำภารกิจต่อไปนะครับ ซึ่ง โอเค ผมตัดสินใจแล้วว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับ ใน part ที่ หก นี้ก็ต้องขอหยุดไปที่เท่านี้นะครับ เพื่อความ epic ของแจ็คเดอะริปเปอร์เอาไว้ยังไงนะครับสำหรับการสืบสวนหาตัวจริงของแจ็คเดอะริปเปอร์ในภารกิจของอีวีก็มาติดตามกันต่อใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีจ้า bye ตำรวจอีกแล้ว เจ้าช่วย